ครับพี่น้องพอกับอ้ายแสน ชาแนลคือเก่านะครับผม มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศ ริมน้ำโขงครับพี่น้อง สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองครับ สะพานมิตรภาพมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารครับพี่น้อง พาชมบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงครับ ฝั่งพุ่นก็สิเป็นสปป.ลาวเนาะพี่น้อง นะครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ริมฝั่งโขง นะครับ เหมาะสำหรับเดินเล่นย่างเล่นย่างชมวิวกันอยู่พี่น้อง นะครับ ชมวิวพี่น้อง โอ้บรรยากาศสวยงามนี่พี่น้อง สวยงามอยู่ พาชม เบิ่งวิวริมโขงพี่น้อง บรรยากาศ สวยงามนะครับ เอาบรรยากาศริมโขงมาฝากพี่ฝากน้องต้นน้องนะครับผม สำหรับ ชมบรรยากาศ สองฝั่งไทยลาวพี่น้อง สวยงามบ่พี่น้อง อืม สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สองนะครับ นี่เป็นเรือข้าม ฝั่งพี่น้อง ฝนกำลังรินอากาศ นี่เป็นทีมงาน โอ้สัตว์ บรรยากาศสวยงาม สองฝั่งไทยลาว เดินชมริมน้ำโขงพี่น้อง มาเดินชมริมน้ำโขงนะครับสวยงาม เอาบรรยากาศริมโขงมาฝากพี่ฝากน้องครับคลิปนี้ก็ ไปซับนี้นะครับพี่น้องครับเอาบรรยากาศน้ำโขง สะพานมิตรภาพไทยลาวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ต่อน้องซับนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายแสน ชาแนลนะครับ คลิปนี้อ้ายแสนลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับพี่น้องครับ